สวัสดีครับก็ขอกราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านกันแล้วก็วันนี้ก็มาอยู่กับ TGB Channel กันอีกแล้วก็วันนี้ผมก็จะมาเออ เล่น Minecraft ครับก็ เวอร์ชัน หนึ่งจุดศูนย์จุดห้าจุดห้าสี่ นะครับก็ เห็นว่าเฮ้ย อะไรเนี่ยก็คือผมก็จะมาทรมาน เอ่อ NPC นะครับก็โอ้ย เดี๋ยวเรามาทรมานกันเลยนี่อันนี้ด่านแรกก็คือระเบิดครับ ระเบิดที่ระเบิด ต้อมเละครับ ไหน เอ้า NPC ไม่ตายครับโอ้ยมึงรอดได้ยังไงวะ ฮะมึงรอดได้ไง อีอืมไม่ตายใช่ไหม ไม่ตายใช่ไหมฮะฮะ ไม่ตายใช่ไหมด่านแรกก็ตายด่านแรก NPC ก็ไม่ตายแล้วก็ผมเอา ที เอ็น ที อันเดียวแล้วก็ก็อันนี้ก็คือทำให้ NPC หายใจไม่คล่องนะก็ เรามาทำกันเลย อี อืม มันตายไหม มันจะตายไหม อ้าวตายแล้วนะอ่า <laughs> อันนี้ก็คือด่านที่ด่านที่สองนะครับก็คือ ทำให้ NPC ไม่มี ก็ แล้วก็ ขึ้นไป อันที่สามเลยนะครับก็ เราจะทำให้ NPC ตกลงมาแอะก็ตายลงไปครับก็ ก็ ก็ตกก็ขอโทษด้วยนะครับก็ เอาลงนี่ลงที่ ลงไหม ลงดิเฮ้ย เอา เอา ลงดิไอ้สัตว์ ลงลง ลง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  ลงดิสัตว์ลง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 ถ้าเกิดมีเสียง หรือว่าหาคำหยาบก็ขอโทษด้วยนะครับนี่ตีตีตี เอ๊ะตายแล้วก็คือ เอ๊ะตายครับนี่ ตายทันทีทันใดนะครับ ก็คือตรงมาก็ตายนะครับแต่แต่ระเบิดมันน่าจะตายครับแต่ไม่ตายนะครับนี่ครับอ๋อเราก็มาอยู่กับ NPC หน้าเออกับซอมบี้ มึงจะมึงจ้องจะแดกจาก NPC ต้องดูดิ มึงไม่เคยเห็นไง ดูจ้องใหญ่เลยครับก็ ผมก็จะ เออ ฆ่ามัน อือ นั่น NPC โดนแดกแล้ว โอ้ โดนตุ๋ยตูดแล้ว เอา เอาทำไม NPC ไม่ตายครับ เอา เฮ้ย ไปโดนแดกสิ เอา เฮ้ย แล้วทำไมมัน ทำไมมันไม่ตีครับ เฮ้ย เฮ้ย มึงก็ตีสิ เออ ตี เอ้า ทำไม ทำไมมันไม่ตีอ่ะ เอ้า เฮ้ย มันคือบั๊กเปล่า เฮ้ย ออกไปดิ ซอมบี้ก็ไม่ตีนะ ก็คือ เดี๋ยวผมจะตีซอมบี้แทน มึง มึง มึงฆ่ามัน มึงฆ่ามัน เออ ตีแม่ง เราจะปล่อยซอมบี้ตัวใหม่มาครับ อ้าว นี่ อ่า ปล่อยสองตัวเลย เอ้า ซอมบี้ทำไมไม่ตีครับ เฮ้ย อ้าว เป็นแล้ว <laughs> ก็ ไอตัว ตัว ตอนแรกมันไม่ตีนะครับ ก็คือ เราจะทรมานซอมบี้กันนะครับ ก็คือ ทรมาน NPC เสร็จแล้ว ทรมานซอมบี้แทนนะครับ เอาไปเด็กซะ โอ้ย โอ้ย ไฟไหม้ครับ มัน ซอมบี้มันโง่จริงๆนะครับเนี่ย ตายครับ ตายสถานเดียว ตายสถานเดียว ตายแน่นอน ตายอย่างเขียนแน่นอน เอ๊ะ อยู่ดีก็หลับครับ เอ้า ซอมบี้อยู่ดีก็หลับนะครับ เอ้า NPC ซอมบี้ อ้าว หลับไปแล้วครับ วิลเลเจอร์ แล้วก็ เห็นแบบนี้ก็คือ เดี๋ยวเรามาดูนะครับ ก็คือ เราจะมาทำให้มัน เอ็กช็อตนะครับ เดี๋ยวเอากระจกมาติดก่อนนะครับ เพื่อทำให้ทุกคนเห็นนะครับ อ้าว ติดผิดที่ นะครับ นี่ลาวาใส่แม่งเลย อันนี้ก็คือ โอ้ เอ๊ะ <laughs> ตายนะครับ อือหือ อันนี้คือที่ฆ่า วิลเลเจอร์ครับ เดี๋ยวถ้าเกิดมีคลิปอะไรก็ผมก็จะมาทำอีกนะครับ ก็ไม่ได้คลิปลงคลิปมาตั้งนานนะครับ ก็จบไปแล้วกับ เอ่อ การฆ่า NPC นะครับ ก็มีกี่ด่าน หนึ่ง หนึ่งระเบิดนะครับ สองก็คือทำให้ NPC ขาดอากาศตาย สามก็คือตกที่สูงนะครับ แล้วก็สี่ก็คือให้ซอมบี้ตี วิลเลเจอร์ หรือ NPC ตายนะครับ แล้วก็เอาลาวา แบบปล่อยลาวาให้มันโดน NPC หรือ วิลเลเจอร์ ให้เละเลยนะครับ ก็อย่าลืมติดตาม TGB Channel นะครับ บ๊ายบาย